สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องอิมค่ะ
น้องอิมค่ะวันนี้คุณหมอทัศน์อยู่กับเราแล้วค่ะ น้องอิมอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรดีคะ
คือหนูเคยได้ยินเรื่องเนี้ยค่ะที่แบบว่าเหมือนแบบมันเป็นข่าวแบบมาต่างจากประเทศอะเนาะที่ว่าเขาเรื่องการแปรงฟันนะคะที่ว่าเราจะต้องบ้วนน้ำหรือไม่บ้วนน้ำอะค่ะคืออันเนี้ยหนูอะทะเลาะกับเพื่อนอยู่คือหนูเถียงกันด้วยส่วนตัวปกติอะหนูจะแปรงฟันอะแล้วก็จะบ้วนยาสีฟันทิ้งเลยแล้วก็จะไม่ได้บ้วนน้ำแต่ทีเนี้ยเพื่อนหนูอะมันไม่ชินมันก็จะต้องแบบว่าบ้วนน้ำก่อนอะไรเงี้ย คือมันก็ว่าหนูว่าแบบทำไมไม่บ้วนน้ำอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บอกมันว่าแบบว่ามันไม่ต้องบ้วนน้ำก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูก็เลยอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วอะมันควรที่จะแบบบ้วนน้ำทิ้งหรือว่าเราไม่ต้องบ้วนน้ำก็ได้ค่ะ
ค่ะ ยังไงดีคะคุณหมอ
ก็คือจริงๆที่เราถนัดกันที่เราแบบชินกับชีวิตประจำวันก็เลยก็คือแปรงฟันแบบบ้วนน้ำถูก
อืม ใช่
อ๋อ
ไหมครับแต่ว่า
ใช่ค่ะ
คือหลังๆเนี่ยก็มีการวิจัยแล้วก็มีการ
อืม
มีความรู้ใหม่ๆเข้ามาเนาะเขาก็จะสนับสนุนให้
ค่ะ อืม
แปรงฟันแบบแห้งดีกว่านะครับ
ค่ะ
ก็คือไม่ต้องบ้วนน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือไม่ต้องบ้วนน้ำ
อ๋อ
ก็จะทำให้ฟลูออไรด์เนี่ยสามารถเคลือบที่ตัวฟันได้นานขึ้น
อืม อืม
อ๋อแล้วมันจะรู้สึกสะอาดเหรอคะ
นะครับ เอาจริงๆผมเคยนะเคยแปรงแห้งเหมือนกันก็มันก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายปากเท่าไหร่
ค่ะ ใช
นะครับแต่ถ้าเป็นไป่ได้อะอยากให้แปรงแห้ง
อ๋อ
อื
ดีกว่ามันได้ผลมากกว่านะครับ
ม ค่ะ มันก็จะช่วยไอ้ฟลูออไรด์มันก็จะช่วยเคลือบผิวฟันใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันสามารถช่วยป้องกันฟันผุได้ดีกว่า
อ่าแต่ถามว่าถ้าเกิดยังแบบแปรงแล้วก็แบบบ้วนน้ำไปด้วยก็ทำได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ก็ได้ครับผมก็ถ้าจะแปรงแล้วก็บ้วนน้ำตามปกติที่เราทำก็ได้ก็ยังได้ครับแค่แปรงให้ถูกวิธีแล้วก็แปรงให้นานๆขึ้นนะครับผม
ค่ะ ค่ะ อืม
อ๋อ
ประมาณนั้น
ประมาณนี้เลยค่ะยังไงขอบคุณน้องอิมมากๆเลยค่ะ
ค่ะน้องอิม
ที่โทรเข้ามาปรึกษากับเรานะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่
สวัสดีคะ
ค่ะสวัสดี่ค่ะ
และนี่ก็คือสายแรกนะคะ ใครเป็นทีมบ้วนน้ำแปรงฟันแล้วก็บ้วนน้ำคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ที่ใต้คลิปนะคะ หรือใครเป็นทีมไม่บ้วนน้ำก็คอมเมนต์ไว้ได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ